สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูเรนูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้คืนป่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ต้นไม้เป็นพืชหรือสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางราก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหว หายใจทางใบ และขยายพันธุ์ได้ค่ะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า ต้นไม้แต่ละต้นมีลักษณะที่แตกต่างกัน ทั้งที่อยู่บนดิน และที่อยู่ในน้ำ มีทั้งแบบเป็นพุ่มสูง และพุ่มเตี้ย ใบก็มีลักษณะแตกต่างกัน สี รูปร่าง และชื่อเรียกก็แตกต่างกันค่ะ เช่น ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นกล้วย ต้นมะละกอ เป็นต้น ส่วนประกอบของต้นไม้มีดังนี้ หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ ดอก ห้า ผลค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้ เช่น ให้ร่มเงาแก่คนและสัตว์ ช่วยให้อากาศดีและเย็นสบาย เป็นอาหารของคนและสัตว์ และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆด้วยนะคะ การดูแลรักษาต้นไม้มีดังนี้ค่ะ การรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย และถอนหญ้าเพื่อป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชนั่นเองค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ครูมีเพลงเกี่ยวกับต้นไม้มาให้เด็กๆได้ฝึกร้องกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
ต้นไม้ต้นใหญ่แผ่กิ่งใบร่มเงา หลายต้นรวมเป็นป่าเขาให้โลกเรามีอากาศดี ต้นเล็กต้นใหญ่ควรรักษาให้ดี เพราะต้นไม้ที่มีเริ่มจะหมดไป รักษาและช่วยกันปลูกเพราะประโยชน์มากมาย บางต้นมีผลไม้ไว้ให้เราได้กิน บางต้นมีนกทำรังและสัตว์อื่นๆกิน ทั้งคนและสัตว์ทั้งสิ้นต่างพึ่งพาอาศัย ต้นไม้มีประโยชน์เยอะแยะมากมาย เราควรรักษาไว้ช่วยกันดูแล อากาศจะดีเพราะมีต้นไม้ ดูแลต้องช่วยกันดูแลต้นไม้ของเรา